ชะตาธรรมชาติคาเฟ่นครปฐม ต้นไม้เยอะดี นี่คือเฟิร์นประดับ นี่คือต้นไม้ต้นไร่เขาตกแต่ง คนชอบต้นไม้เป็นทุนเดิม นี่คือผมยืนอยู่กับต้นไม้ครับ นี่เป็นคูคลองสวนมีปลา ปลาเล็กๆว่ายลูกปลา ซูมให้ใกล้ๆ เป็นแหล่ง เที่ยวเป็นร้านอาหาร ชิลๆนู่นต้นไผ่อยู่ริมฝั่งคลองกระโน้นครับ เรือ นี่ต้นไม้ ไม่รู้ว่าต้นอะไรครับ เพราะว่าผมก็ไม่ทราบ ถ่ายวิดีโอครับ YouTube โซนในร้าน
ว่าเราลองใส่
ธรรมชาติ
มือหรือเปล่าว่าเรามีดามี
เอาปาก
เครื่องเออว่ะ
นี่เป็นเครื่องสีข้าวเก่ารุ่นโบราณ
มือตลอด
นู่นเป็นทุ่งนาไกลๆครับ
ใส่แล้วคือมันไม่
นี่เป็นต้นอ้อย ต้นอ้อยไกลๆเป็นต้นอ้อยซูมให้
เราสัมผัสไม่ได้ว่าเนื้อแป้งมันดีหรือไม่ดี
เฟิร์นประดับ ต้นไม้ประดับ ปลาบุ๊บบุ๊บอยู่ เอา ต้นไผ่ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ